นี่ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดงัวน้อยเกือกตมเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะอันดับแรกเฮาก็ใส่เลือดลงไปค่ะพ่อแม่น้องเลือดงัวเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะตามด้วยขี้เพี้ยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเพี้ยขมๆเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะนำวิธีการมาคนค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ คนให้เลือดกับขี้เพี้ยให้เข้ากันให้ดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะแล้วก็เฮาก็มาปรุงกันค่ะใส่รสดีลงไปค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะรสดีแล้วก็เกลือค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ บ่เน้นน้ำปลาหลายใส่เกลือค่ะพ่อแม่น้องค่ะแล้วก็ชูบ่แม่นชูรสค่ะพ่อแม่น้องค่ะเว้าผิดขอโทษขออภัยค่ะใส่ไอ้นี่ค่ะพริกขั่วค่ะพ่อแม่น้องค่ะตามด้วยชูรสค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะหั่นล่ะค่ะแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้านะคะพ่อแม่น้องค่ะลาบหรือว่าก้อยหรือว่าไอ้งัวน้อยกวกตมขาดบ่ได้ก็คือปลาด้าค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะใส่ลงไปค่ะแซ่บค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะตามด้วยน้ำปลานิดหน่อยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะข้าวคั่วลงไปค่ะพ่อแม่น้องค่ะกะเอาเด้อค่ะผู้ใดจะใส่ให้มันเหนียวๆข้นๆก็ได้ค่ะพ่อแม่น้องค่ะแล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีลงไปค่ะพ่อแม่พี่น้องคนคลุกคลุกคลุกค่ะพ่อแม่น้องค่ะให้เครื่องทุกอย่างให้เข้ากันเด้อค่ะพ่อแม่น้องค่ะคนค่ะพ่อแม่น้องค่ะเป็นจังไดค่ะพ่อแม่น้องค่ะเป็นตาแซ่บบ่ค่ะงัวน้อยเกือกตมค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะวิธีการทำงัวน้อยเกือกตมค่ะพ่อแม่น้องค่ะทำง่ายๆค่ะพ่อแม่น้องค่ะตาม วิถีชีวิตของคนอีสานค่ะพ่อแม่น้องค่ะอู้แซ่บเป็นตาหน่ายค่ะพ่อแม่น้องค่ะซิมก่อนค่ะอืมพอดีแล้วค่ะพ่อแม่น้องค่ะอู้แซ่บค่ะพ่อแม่น้องขมอำลำพอดีค่ะพ่อแม่น้องค่ะหันละค่ะไปกินกันเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เอ้า พ่อแม่พี่น้องไม้หลุดค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายขาเมิดสุขูสุคนค่ะทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศมาค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมากินงัวน้อยเกือกตมพ่อแม่พี่น้องค่ะหันล่ะค่ะงัวน้อยเกือกตมใส่ขี้เพี้ยพร้อมวิธีทำให้นำพ่อแม่พี่น้องค่ะ ว่างัวน้อยเกือกตมเขาเฮ็ดกันจั่งใดพ่อแม่พี่น้องค่ะ อืม ครับ กินข้าวเลยค่ะ มื้อนี้เพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะไปเอาไปเอายาให้ย่าค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาค่ะมาแซ่บๆกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อืม มื้อนี้อากาศร้อนร้อนค่ะพี่น้อง ผักกระเดาเอ้ย <laughs> ผักกระด้นพ่อพี่น้อง กับผักชีลาวซ้ำนี่แหละค่ะพ่อพี่น้องค่ะ อืม อืม สดเอาเลยนะพี่น้อง นี่ค่ะ แซ่บ มื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดงานเด้อค่ะพ่อพี่น้อง ลาเพิ่นค่ะพ่อพี่น้องไปเอายาให้ย่า ไปตั้งแต่เช้าเพิ่งได้กลับมาตอนบ่ายพ่อพี่น้องบ่ายสองเบิ่งนะอืม คนหลายหลาย อืม ว่าจะเฮ็ดจุบ่เฮ็ดดอก อยากกินงัวน้อยพ่อแม่น้องค่ะ งัวน้อยเกลือกตม อืมสับ หั่นเป็นลูกเต๋าเลยค่ะพี่น้อง ออกไปหน้าบ้านบ่ได้เลยพี่น้องฮ้อนไอฮ้อนแบบอื้อ ฮ้อนเป็นง่ายเดือนแล้วนี่แหม่พี่น้อง อืม ยำบ่ขาดก็คือรวดพี่น้อง อย่าให้ค้าคอกับพ่อ อืม หิวข้าว สุดจนเลือดพี่น้อง ซื้อข้าวเหนียวมาค่ะพ่อแม่น้องค่ะ ก็เลยมาเขา อืม แซ่บ ข้าวเหนียวสิบบาทกินผู้เดียว อีกห่อหนึ่งย่านกินมาหมดพ่อแม่น้อง สดอันนี้อย่างเดียวก็พอ เมื่อกี้หิวพ่อแม่น้องลูลีลูลีใส่อยู่ ลูกเต๋า ตับ หั่นเป็นลูกเต๋า อืม กินสมอยากพ่อแม่น้องเอ๋ย อยากมาโดนอยากหลายมื้อ ไม่อยากกินของดิบๆทุกมื้อเนาะพ่อแม่น้องน่าอันตรายก็ได้อันนี้ก็อืม ก้าวขาครั้งหนึ่งแล้วพ่อน้อง อืม โดน กินเพื่อ สดลงไป อืม เอาโชยุมาแก้มดิ ไม่ได้ลุกแล้วพ่อน้อง ลืมเมื่อกี้นี่หิว สดใส เนื้อใหม่ๆจากตลาดพ่อแม่น้อง ไปซื้อตั้งแต่มื้อเช้านี่ซื้อมาไว้พ่อแม่น้องค่ะแล้วก็ไปโรงพยาบาลค่ะ อะไรล่ะอืมนี่นะ อืม อืม อืมคำสุดท้ายสมอยากพ่อพี่น้องค่ะ อืม อืม เอาค่ะพี่น้องค่ะจะไปแล้วค่ะ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆนะคะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมที่เป็นเกียรติเข้ามารับชมให้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะขอฝากพี่น้องฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สาว Nattacha_R พากินนำเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะแล้วก็ขอ ขอฝากอีกแฟนเพจหนึ่งแฟนเพจของแฟนเพจ Facebook ของสาว Nattacha_R พากิน เขามากดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนได้หลายทุกๆคนนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง ไปแล้วไปแล้ว